ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งครับอายุ 60 ปีนะฮะมีคนเอามาแชร์ในโซเชียลมีเดียนะครับคืออยากจะขอความช่วยเหลือจากคนที่สามารถช่วยได้ฮะเขาเล่าว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุ 60 ปี อยู่ที่เบตงจังหวัดยะลา ป่วยเป็นโรคท้าวแสนปมแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในกระต๊อบคนเดียวฮะไม่มีญาติไม่มีเพื่อน แล้วบ้านที่อยู่เนี่ยก็ค่อนข้างอัตคัดพอสมควรครับมีไฟที่ต่อจากชาวบ้านเนี่ยเพียงแค่ดวงเดียว ใช้สังกะสีมาปูไม่มีห้องน้ำนะครับ คือผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณชิติเจริญรัตนประภา อาศัยอยู่ที่ อำเภอ เบตงจังหวัดยะลานะครับ คุณชิติเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าป่วยเป็นโรคท้าวแสนปมมาตั้งแต่อายุ 15 ปี คือเดิมทีเนี่ยเป็นคนกรุงเทพครับ แต่ว่ามีเพื่อนชักชวนมาให้มาทำงานที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ก่อนหน้านี้ก็น้อยใจในชีวิตฮะเพราะว่าเวลาไปสมัครงานก็ไม่มีใครรับนะครับ เพื่อนก็ไม่ค่อยมีใครคบเหมือนกัน มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นคนเมียนมา ขอไปนะเป็นคนเมียนมาชวนมาทำงานที่เบตง แต่ว่าตอนนี้เพื่อนถูกจับไปแล้ว และถูกผลักดันส่งกลับประเทศ เพราะว่าเข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย คือคุณชิติก็บอกว่าอยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งกลับบ้านที่กรุงเทพฮะ แล้วยิ่งตอนนี้ได้ทราบข่าว การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็อยากจะมีโอกาสได้เข้ามาสักการะพระบรมศพสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะถ้าเกิดญาติของคุณ ชิติ รู้นะฮะคุณชิติเจริญรัตนประภาก็ติดต่อกลับไปหน่อยเพราะว่าตอนนี้แกก็ไม่มีใครอยู่ที่เบตงแล้วอยากกลับบ้านเหมือนกัน